อาจารย์เข้ามาแล้ว
อืมอืม มานั่งก่อน เมื่อวานมีคนลอบทำร้ายเจ้าใช่ไหม เล่ามาให้ข้าฟังอย่างละเอียด
เป็นสือเหนียนจากชางฮุย
ปีศาจฝันร้ายสือเหนียนเหรอ
ใช่ครับ
เขาปล่อยเจ้ากลับมางั้นเหรอ สือเหนียนเป็นคนโหดเหี้ยมมาก ด้วยวิญญาณยุทธพิเศษของเขา ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะต่อสู้หรือถอยหนีล้วนยากจะสำเร็จ
เขาตายแล้ว ตายด้วยยันพญายม ข้าได้กระดูกวิญญาณของเขามาด้วย
เอาออกมาให้ข้าดูสิเร็วเข้า เมื่อเจอกระดูกวิญญาณเจ้ายังไม่ลืมสิ่งที่ข้ากำชับไว้ ไม่ได้ดูดกลืนมันทันที ทำให้เห็นว่าจิตใจของเจ้าอยู่เหนือคนธรรมดาแล้ว ข้าก็สบายใจที่จะให้เจ้าจบการศึกษาหลังเสร็จสิ้นการประลอง ส่วนเรื่องของสือเหนียน ห้ามเจ้านำไปบอกใครเด็ดขาด แม้แต่เจ็ดประหลาดแห่งสือไลเคอร์และฟู่หลันเต๋อ
อ่าครับ
สือเหนียนหายตัวไป เรื่องนี้เจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย กระดูกวิญญาณก็เช่นเดียวกัน เข้าใจหรือเปล่า
อาจารย์คุณสมบัติของกระดูกวิญญาณนี่คืออะไรเหรอครับ
กระดูกวิญญาณนี้น่าจะเป็นพวกอัญมณี เหมาะกับวิญญาจารย์สายช่วยเหลือและพวกมิติมายา เพราะงั้นมันไม่เหมาะกับเจ้าถ้าหากเป็นไปได้ใช้มันแลกกระดูกวิญญาณที่เหมาะกับเจ้า
แล้วกระดูกวิญญาณไหนถึงจะบอกกับข้าเหรอ
กระดูกวิญญาณสายพืชและสายพละกำลัง กระดูกวิญญาณสายพืชนั้นเป็นประโยชน์ต่อเจ้าอย่างชัดเจนส่วนกระดูกวิญญาณสายพละกำลังจะช่วยเพิ่มพลังให้ทำให้เจ้าทนรับแรงกดดันได้มากขึ้นและช่วยเตรียมพร้อมสำหรับวิญญาณยุทธที่สองของเจ้า
เราจะแลกเปลี่ยนกระดูกวิญญาณได้เมื่อไหร่เหรอครับ
อย่าใจร้อน กระดูกวิญญาณเป็นเรื่องอ่อนไหวในแวดวงวิญญาจารย์ ถ้าภูมิหลังของเจ้าไม่มีอำนาจแข็งแกร่งมากพอแล้วก็ไม่เพียงเปลี่ยนกระดูกวิญญาณที่เหมาะสมไม่ได้ เจ้าอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตก็ได้
เมื่อเร็วๆนี้ที่สนามประมูลเทียนโตมียามถูกฆ่าสมบัติหายไปที่ศพไม่มีบาดแผลฉกรรจ์แต่ดูแล้วคงทรมานก่อนสิ้นใจ คิดว่าเป็นฝีมือของสือเหนียน
จะบอกว่านี่เป็นสินค้าจากสนามประมูลที่ถูกขโมยไปเหรอ จะคืนกระดูกวิญญาณให้สนามประมูลไม่ได้ไม่งั้นเรื่องยามถูกฆ่าและสินค้าที่ถูกขโมยจะโยงมาถึงเจ้า การตายของสือเหนียน ก็อาจจะมีการสืบสวน วันนี้เรื่องกระดูกวิญญาณให้ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น
ได้ครับอาจารย์
ถ้าหากพ่อเจ้ายังอยู่แล้วก็ ไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้หรอก เจ้าอาจจะได้รับการหนุนจากสำนักเฮ่าเทียน